หนาวอย่างคักเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย Sao Tum เขาก็ตื่นแหม หนาวกระเดือกกระดอเอ้ย ฝนตก เขาก็ตื่นก็หาของกินแล้วเด้ <laughs> มาเด้อ มาเฮ็ดของกินให้ Sao Tum กินแหน่ ผู้ใดก็ได้ ฝนมันตกพี่น้องข้างนอก อุ้ย ลมก็ลม เทิงหนาว พาไปเบิ่งฝนตก ถึงฝนจะตก ฝนมันตกพี่น้อง ข้างนอกพุ้น ว่าสิเฮ็ดสวน ออกไปบ่ได้แล้ว ฝนมันตกเนาะ ลมมันหนาว เปียกจื้น ยามใดสิฮ้อน ยามใดสิอุ่น เอาไปปันกันกับเมืองไทย เปิดหน้าต่างมันกันนะ พุ้นเสียงฝนได้ยินบ่ เปิด หนาวเข้ามาในเนื้อ โอ้ย เบิ่งผัก Sao Tum นี่ ผักสะแงะ เล่นกิน อันนี้ผักชีลาว กระถางมันยุบทั้งลุ่มแล้ว Sao Tum ว่าสิเปลี่ยนกระถางใหม่ เรื่องของเรื่องน่ะ ว่าสิออกไปเฮ็ดสวน เฮ็ดบ่ได้ดอก ฝนมันตก โอ้ย มาใกล้ติ เจ้านึกว่ามันข้อยสิให้เจ้ากินขนมติ กาเชิญมา ลักเอาซี้นหลอดแห้ง Sao Tum ไป ยกไปเบิดกระด้ง โอ้ ว่ามันหนาวแท้ เบิ่งแหน่ผัก Sao Tum น่ะ อันนี้คือต้นผักขึ้นฉ่ายเนาะ นี่คือผักหอมบัว ส่วนอันนั้นผักชีลาว ถุงมือการทำสวน Sao Tum สีมือกระดอกระแดอยู่ ส่วนนั้นบัวรดน้ำเนาะ อันนั้นนี่เฮ็ดสวนอยู่พี่น้องเอ้ย ส่วนอันนี้ไหปลาแดก Sao Tum เสียงไว้นี่ ไหปลาแดก ไหปลาแดก โอ้ย ฝนมันตกมันหนาว โผล่หัวออกมาก็หนาว ขนาดใส่เสื้อแขนยาวเด้ ตอนแรกใส่ชุดนอน ใส่ชุดนอนบ่ได้นอน บาดนี้ ว้าย มันหนาวเสร็จแล้ว เอาเสื้อไหมพรมมาใส่ ว่าสิออกไปเฮ็ดสวนจักหน่อยก็น่าว่าซั่น ทรงบ่คือดอกพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดหนาวก็ดอก ฝนก็ตกเนาะ คือพ้อสมัยดำนาตากฝนเนาะพี่น้อง หลกกล้า โอ้ย หีนมันกัดแล้ว เพราะว่ามันเปียกมันซุ่มเนาะ Sao Tum ต้องอัดปะกะตูหน้าต่างล่ะพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันหนาวเนาะ หนาวกระดอกกระเดือ โอ้ย มาสิทนสิทาน บ่ทนทานนานหลายปีเด้เนาะ คนมนุษย์ ลมทอลมทัง เปียกจื้น บ่ได้เฮ็ดแล้วสวน ไลฟ์อยู่ในบ้านนี่ล่ะพี่น้องเบิ่ง จักหน่อยก็สิไปต้มข้าวต้มกินเป็นอาหารเช้าท่อนตั๋ว เดี๋ยวพาไปเบิ่งทางพุ้น ทางห้องนอนนี่อีก ห้องนอน หน้าต่างห้องนอนหนึ่ง ว่ามันสิมีนกมาหากินข้าวบ่ Sao Tum บ่ทันได้เอาอาหารมาเลี้ยงนกเลยพี่น้อง โอ้ย ไปบ่ได้ คาราวตากผ้า ยับมาพี้ราวตากผ้า โอ้ย จะแม่นหนัก นี่ ทางพี้ แม่นางฝอยทอง สวัสดีค่ะ กินแล้วหรือบ่ข้าว กินข้าวกับปลาแดก Sao Tum โลด ตื่นขึ้นมาโลดเห็นแม่นางฝอยทองกินข้าวกับปลาแดกโลด โอ้ย คือมาอยากแท้น้อ ว่าซั่น บายงามสะอาด บายงามสะอาด เป็นแนวใดล่ะ บายงามสะอาด เขียนใหม่ เขียนใหม่ อ่านบ่ออก เพียนกมันมาหาคู่หาคิงมัน หม่องนี่ล่ะ หม่องเบิ่ง Sao Tum เบิ่งนก เบิ่งหนู เบิ่งอิหยังไป เบิ่งวิวนะ คันมันอากาศดีมันก็เห็น อ๋อ บ้านงามสะอาด โอ้ บ้านเมื่อวานนี่ Sao Tum ถูบ้าน จูบขี้ละเงีย แล้วก็ถูกะฮุก เช็ดฝุ่นเช็ดฝอย มันก็เลยสะอาด บัดนี้อยู่อีก 2 มื้อนี่ก็ฝุ่นขึ้นมาคือเก่าละ โอ้ย Sao Tum เฮาก็สิตื่นแม่นางฝอยทอง ตื่นขึ้นมาแล้วมาเห็นแม่นางฝอยทองกินข้าวกับปลาแดกสีขวกๆ อยู่ โอ้ย ว่าซั่น จะมาเอามาอ้างแท้น้อ ว่าซั่น หิวบัดนี้ ก็เลยลุกขึ้นมากินหยูกกินยา บาดนี้ ฝนตกบาดนี้ กินยากินข้าวแล้วว่าสิลุกไปเฮ็ดสวน คือว่ามื้อนี้บ่มีฝน ฝนตกบาดนี้ มันหนาวซะแล้ว มันสิเฮ็ดได้ติละเวียกอะ ดูดฝุ่นน่ะ เฮ็ดบ่ได้ตั๋ว เฮ็ดบ่ได้ก็สินอนอยู่ใต้ผ้าห่มตั๋ว ก็เลยไลฟ์กะน่าจัก 10 นาทีว่าซั่น เห็นแม่นางฝอยทองไลฟ์ว่าหั่น พวกกินข้าวบ่ทันได้ เฮาก็สิเบิ่งคราวเดียว ลงแล้วสิลงแล้วสิลงแล้ว ห้วย คือไปฟ้าวมาฟ้าวแท้ว่าซั่น Sao Tum ก็เลยสิไปฟ้าวมาฟ้าวคือกันล่ะ ขอบคุณหนึ่งนิ้วโป้เด้อ เห็นบ่นี่ นกมันหนาว มันหาคู่ ไปแล้ว เธอบ่อยู่ละ ได้ออกโทรทัศน์ เธอก็บ่สน เธอว่า หนีละกู ซั่นเธอว่า เออ หนาว เห็นบ่นี่ ฝนตก บ้านเพิ่นน่ะ เสียง Sao Tum ยังเป็นกระเทยอยู่ แม่นางฝอยทอง ถืกเลขจักบาท อุ้ย นกตัวนี้สีฟ้าๆ ตาฮักแท้ ไปไสละ ตาฮักแท้ นี่ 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 ทั้งลุ่มนี่ เสียงแจ๋ว ว่าแต่ Sao Tum เปิดหน้าต่าง เขานึกว่าแม่น Sao Tum สิเอาแนวกินมาให้เขากิน แตกมาแถวหน้าต่าง นี่ นกตัวนี้สีฟ้า เห็นบ่ แม่นางฝอยทอง น่ารักเนาะ เสียงแจ๋วแจ๋ว คุณน่ะ เทิงนกเทิงกา ว่าแต่ Sao Tum โผล่หัวออกมาเนาะ มันมีนกตัวหนึ่งอยู่นี่ ฮ้องแต่หลายมื้อแล้ว แต่ว่าหาโตมันบ่เห็น อยู่เมืองนอกคือสิสำบาย โอ้ย อย่าสิไปหาว่าอยู่เมืองนอกสำบายเด้อ ผู้ใดเพิ่นเป็นเมียฝรั่ง ผัวเพิ่นหาให้กิน เพิ่นก็สิสำบายอยู่ เอ๊ะ น่ารักจังเลยตัวเนี้ย ตัวเล็กๆ เห็นไหม Sao Tum นี่บ่สำบายล่ะ แม่นางฝอยทอง เพิ่งลำแข้งเจ้าของหากินเอง บ่ได้มีผัวฝรั่งคือเขาเจ้า เขาเจ้าบอกเมียฝรั่งเดินช้อปปิ้ง เมียฝรั่งไปซื้อกระเป๋าแบรนด์เนม เมียฝรั่งออกไปดื่ม เมียฝรั่งไปเที่ยวเมืองไทยเนาะ กับผัวฝรั่งเนาะ Sao Tum บ่ได้ นี่แหละ Sao Tum ก็สำบายตามสไตล์ Sao Tum ล่ะ แม่นางฝอยทอง เพราะว่า Sao Tum หากินเอง หาเลี้ยงลูกเอง แม่นางฝอยทองว่าฟังอยู่ เอาฟังใส่ Sao Tum เว้าหยังสู่ฟังก็เขียนเข้ามาคุยมาโสซั่นตั๋ว มันจั่งสิต่อกลอนกันได้ มานั่งฟังจั่งใดบ่แม่นหมอลำเนาะ คันว่าหมอลำก็ยังสิเดินดงไปนำกลอนหมอลำเนาะ อันนี้คนโสกันโสผู้เดียวก็จักสิเอาความใดแล้วมาโสสู่ฟัง เพราะว่าท่านผู้ชมบ่ระบุเข้ามาว่าต้องการโสเรื่องใดจั่งซี้เนาะ โอ้ ผักเม็กคือว่างามแท้เบิ่งเนี่ยนะ เห็นบ่แม่นางฝอยทอง กกผักเม็ก ป๊าด คือมันหนาวแท้วะ มื้อนี้เป็นมื้อวันพุธเนาะ คนก็ไปทำการทำงาน มื้อบุญมันก็ผ่านไปแล้วเนาะ บุญกินไข่มันผ่านไปแล้ว เศรษฐี 100 ล้าน โอ้ เศรษฐีหมื่นล้าน สวัสดีค่ะ ลูกสะใภ้ Sao Tum ขึ้นมาคราวเดียว ลุกออกจากบ่อนนอน เห็นเจ๊ว่ากินนั่นข้าวกับปลาแดก เจ้าของก็หิว ตานาย หนาวแท้ละว่าซั่น หนาวอยู่ เจ๊จ้ำปลาแดกอีกแล้วบ่ เอ้ย บ่จ้ำ มื้อนี้สีก เธอสีขวกขวกเลยปลาแดกเธอ กับปลาอันแห้งสองตอนกับผักอัน มาอีกแล้ว มาหม่องเก่า กับผักกะหล่ำ เธอว่า เธอก็กิน เธอว่าอย่าสะไปอายยามกินข้าว โอ้ย ยามกินข้าวผู้ใดสิอาย แต่ทำรักยังบ่อายเว้ย อัดปากกระต่างไว้เขาซั่น มันหนาวเนาะ เธอว่าอย่าสิไปอายว่าซั่น เห็นเธอกินข้าว ก็เลยคิดอยากมาอีกแล้วนกเขานี่ โอ้ย ลูกสะใภ้อย่ามาหาว่า คิดอยากมาอีกแล้วนกเขานี่ โอ้ย ลูกสะใภ้อย่ามาหาว่า Sao Tum จอบฮอดนกเด้อ Sao Tum จอบฮอดนกเด้อ Sao Tum บ่ได้จอบเด้ Sao Tum ออกมาเบิ่งธรรมชาติ บ่ได้จอบเด้ Sao Tum ออกมาเบิ่งธรรมชาติ เพราะว่าอยู่ห้องนอน Sao Tum เนาะ Sao Tum ก็ลุกนั่งเบิ่งหน้าต่างประตู เบิ่งวิวทางนอกเนาะ เธอก็พากันมา เธอก็มากุ๊กกูกุ๊กกูเนาะ Sao Tum ก็ลุกไปเอาแนวกินมาให้เธอ บางก็นั่งเบิ่งเธอเนาะ เธอจีบกัน คราวหนึ่งเธอทำรักกัน Sao Tum บ่ได้จอบเด้ ผัดกะหล่ำทอดปลาขาดบ่ได้ปลาแดกหมื่นว่าซั่นเธอว่า ผัดกะหล่ำทอดปลา อ๋อ ผัดดอกกะหล่ำ ผัดหัวกะหล่ำ กะหล่ำ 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 บ้านเฮากะหล่ำมันกรอบเนาะ แต่ว่าก็ต้องล้างเกลี้ยงๆ เด้อ เขาเจ้าว่าซุมเวียดนามหาบอุจจาระมาหดน้ำมันพู้นเด้ บัดนี้มันก็เป็นใบซ้อนๆ ซ้อนๆ ขึ้นแม่นบ่ล่ะ ยามเฮาหดน้ำมันก็บ่สะบ่ล้างเนาะ มันก็หมักหมมอยู่ในหั้นเนาะ ก็ส่ำว่าเฮากินอุจจาระเจ้าของเนาะ อุจจาระมันก็เป็นสิ่งโสโครก มันก็เป็นของเสียที่ร่างกายขับออกมาเนาะ เพราะฉะนั้นต้องล้างน้ำทับทิม เป็นสีม่วงๆ นะ หรือว่าซั่นก็ล้างน้ำส้ม หรือว่าซั่นก็ล้างเกลือเนาะ ซะก่อนจั่งเฮ็ดกิน เพราะว่ามันบ่มีความเชื่อมั่นในการปลูกผักปลูกหญ้าพุ้นน่ะ เห็นบ่ เจ๊ว่า เครื่องตัดหญ้าสมัยใหม่ บ่มีไผย่างนำแล้วเด้ มันตัดเอาเองมัน เสียงก็บ่มี ย่างมาตำบ่นี่ เธอก็ถอยกลับไป เครื่องตัดหญ้ารุ่นใหม่เนาะ กะหล่ำต้องแช่น้ำเกลือ แม่นจ้านะคะ ให้ตัวการ์ตูนตุ๊กตาสติกเกอร์มา Sao Tum บ่รู้จักอ่านบ่เป็นดอก แนวจั่งซี้ Sao Tum บ่ทันสมัย กลิ่นจะหายว่าซั่น อ๋อ หมายถึงกลิ่นผัก กลิ่นของผัก หรือว่ากลิ่นอุจจาระ โอ้ย อยู่พี้ Sao Tum ก็ปลูกกินเองละ มันห่อแน่บ่ห่อแน่ก็เอามาผัดมาจืนกิน ปลูกจัก 10 อ๋อ นี่เดี๋ยวเธอมาเฮ็ดเฮือนอยู่นี่ ปานใดนะ นั่นๆๆๆ เห็นไหม ได้ยินแต่เสียงเธอฮ้อง เธอลักเข้าไปในเฮือนเธอนั่น ดีเนาะ รถตัดหญ้า แม่นางฝอยทองว่าแม่น ซุมื้อนี้มันทันสมัยเนาะ คือจั่งรถยนต์บ้านเฮานี่ก็บ่ใช้ อันแต่กี้ก็ใช้น้ำมัน พอน้ำมันแพงก็มาใช้แบตเตอรี่ มาใช้อันก๊าซ บัดนี้ก็มาใช้แบตเตอรี่นี่เด้ เสียบชาร์จเอา Sao Tum ก็บ่ฮู้ว่าค่าใช้จ่ายมันสิแพงบ่แพง เออ มันก็พัฒนาไปเนาะ แต่กี้ก็โทรศัพท์บ้าน ต่อมาก็โทรศัพท์ไร้สาย แท็กลิงก์ติดตามตัว บาดนี้โทรทัศน์ โทรศัพท์มือถือนี่ก็เป็นโทรทัศน์ก็ได้ เป็น บ่ต้องใช้โทรศัพท์แล้ว ก็ไลน์เอา อันนั้นอันนี้ โอ้ มันทันสมัยตั๊ว แม่นางฝอยทอง เบิ่งพุ้นนะ ฝนมันตก เขาเจ้าบ่มีเวลาล้างสระว่ายน้ำ น้ำเขียวลึมๆ นั่นเด้ รถอะไถหญ้า รถอันตัดหญ้า เธอก็ไปของเธอ เธอก็ย่างเลาะของเธอ พอมันเบิดกำลังงาน เขาก็เอาเธอมาชาร์จแบตเตอรี่ไว้ เธอก็ไถของเธอไป ฝนสิตกแดดสิออก เจ้าของบ้านก็บ่ต้องมาตัดตืดๆ หนวกหูชาวบ้านด้วยนะ แต่กี้ Sao Tum มีบ้านแบบจั่งซี้ก็ตัดเอาแหละ เสียบปลั๊กไฟ ตัด แต่ว่าก็มีความสุข มันได้ออกกำลังกาย พักหลังมานี่เขาสิบ่มีเวลากันตั๊ว เขาก็ เดี๋ยวเธอไปฮอดตำหนทาง เธอก็หลบออกมาของเธอเอง เธอก็ถอย ถอยหลังหน่อยหนึ่ง เธอก็เลี้ยวขวา เธอก็ไปเรื่อยๆ ของเธอ เห็นตัดอยู่นี่ 3 มื้อแล้วเด้ บ่แล้วจักเทื่อ <laughs> นะคะ เศรษฐีหมื่นล้านก็ให้ตัวการ์ตูนอีหยังมาสีม่วงๆ ฮ้องไห้ติ ไห้เฮ็ดหยังนะคะ แล้วก็ให้นกเพนกวินมาเนาะ อันนี้มันก็ตัดของมันไป บัดนี้มันก็มาซอดฝั่งพี้ มันก็มาซอดฝั่งพี้ มันก็อ้อมไปอ้อมมาเฮือนมันเนาะ มันก็เก่งเพราะมันคือกัน เคียงตัดหญ้าก็ดี โอ้ย มันหนาวพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังบ่ได้ดอกมื้อนี้ Sao Tum ว่าสิเฮ็ดสวนว่าซั่น สวนน้อยๆ เท่าฝ่ามือนี่ล่ะ แม่นางฝอยทองฟังอีกแล้ว บ่เขียนอิหยังมาเว้ามาโส บ่เว้ามาโส Sao Tum ก็เว้าผู้เดียว Sao Tum ก็บ่ค่อยงึดปานใดดอก <laughs> เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องการเว้าเนาะ เว้าไปผู้เดียวหัวแตหัวแตนไป จักหน่อยนี่เครืออุยุอะยะนี่ก็สิออกเป็นดอกไม้สีม่วงเนาะ เป็นดอกไม้สีม่วงก็สิออกฟุ่มเฟือยเยื่อยระยาดระยา คือจั่งบ้านเฮาเขาเจ้าแต่งงานเอาผัวเอาเมียเพิ่นก็ไปแต่งซุ้มดอกไม้กันเนาะ อยู่นี่บ่ต้องแต่งแล้วมันงาม เดี๋ยวให้มันออกเป็นสีม่วง Sao Tum สิพาไปเบิ่งพู้น บ่อนมันหลายๆ พู้น อาทิตย์หน้าสิพาไปเบิ่งดอกทิวลิปเด้อ เทศกาลดอกทิวลิป สีสันมากมายหลายหลากชนิดเนาะ 14,000 14,000 เชื้อสายดอกทิวลิป Sao Tum ก็สิพาพี่น้องไปเบิ่ง ให้มันบานซะก่อน ตอนนี้มันบ่ทันบาน บานก็บานบ่คัก แต่ว่าฝนตกใส่เทิงลมบานแล้วก็สิบ่คูบ่ล่ะ อีกซุมหนึ่ง นี่ก็ดอกไม้ ดอกขาวๆ พุ้นเห็นบ่ ดอกขาวๆ นั่นน่ะแม่นดอกแอปเปิลเนาะ กากซากอยู่น่ะ เห็นบ่ แม่นางฝอยทองว่า ฉันฟังอยู่นะ ฉันฟังอยู่นะ ว่าซั่น อ้าว โสมาเว้านำได้แหมล่ะ อย่าสักแต่ฟังอย่างเดียว ให้ Sao Tum เว้า Sao Tum เว้าจนลิงหลับเด้ บ่ได้สนเด้ แต่ว่าคันอยากโสอยากมีส่วนร่วมด้วยก็มาเว้าสู่ฟัง นี่เด้ดอกไม้ มันก็ออกดอก เอ้ย อาการหิวมันก็เกิดขึ้นมาหลายเนาะ อันนี้ดอกฟุ่มเฟือยนี่ ย้อยระยะยุ่มเยียนี่ เห็นบ่ ยามลมมันก็ย้วยไปย้วยมา ก้านมันกิ่งมัน เศรษฐีหมื่นล้านว่า เจ้ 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 ว่าซั่นนะคะ ขอบคุณสามนิ้วโป้เด้อ แม่นผู้ใดแน่ล่ะก็บ่ฮู้ ขอบคุณเจ้ว่า ขอบคุณลูกสะใภ้ ขอบคุณแม่นฝรั่งผู้นั้น จักชื่ออัชชาอิหยังล่ะ Sao Tum อ่านฝรั่งบ่ออกเนาะ ข้อยเลี้ยงงัวให้เจ้า ว่าซั่น อ๋อ ขอบคุณค่ะนะคะ ขอบคุณเลี้ยงให้เจ้แม่นบ่ เลี้ยงให้เจ้ว่าอีสานขอน แม่นางฝอยทองจ้ะ นี่แหล้วมันหนาวเนาะ เลี้ยงโลดหมื่นว่าซั่น เออ เลี้ยงโลด บ่ได้ตัดหญ้าดอกปะจ๊า จอดไว้ซื่อๆ ก็ให้มันเว้าไปว่าไป บ่ได้จูงมันไปกินน้ำจักหน่อยดอก Sao Tum ก็เลี้ยงให้ซุคนนั่นล่ะ บ่เคยกระโดดข้ามของผู้ใดดอก บ่ได้จูงมันไปกินหญ้าคันแทดอก เลี้ยงไปโลด เอ้ย ตอนนี้ก็หนาวมือเด้เดี๋ยวนี้ ฝนมันริน มันสิรินเบิดมื้อตัวมื้อนี้ เพราะว่ามัน โอ้ นกนางนวลบินเซินมาแล้ว เธอว่าแม่น Sao Tum สิเอาเงี่ยมาไว้หน้าต่างบัดใดอะ เห็นบ่ เซินมาแล้ว เซินมาใกล้ๆ นี่ เซินมานี่ ไม่มี ยังไม่ทันได้หุงข้าว บ่ให้กินซี้นแล้วเนาะ ซี้นนกอันนี้แล้ว Sao Tum ตากซี้นไว้ กับอีกาเนาะ เธอมาย่อกระด้ง Sao Tum เหี่ยเรี่ยราดไปเบิด ซี้น 2 กิโล เหี่ยบ่ได้กินสแต็กจักคำ มันตกลงดินแล้วไผก็สิมากินเนาะ งัวงามขายได้พอล้านว่าซั่น งัวงามเจ้ว่าซั่นนะคะ เออ บาดนี้ปีนี้ Sao Tum ปีกาย Sao Tum ไปเมืองไทยเนาะ Sao Tum ก็ไปซื้อคอนโดตากซี้นแล้วมา ให้มันแดดคักๆ นี่ก็สิเอาซี้นใส่หั่น ก็สิเอามาห้อยตรงต้นไว้ระเบียงบ้าน เว้ย เจ้าอย่าหวังว่าสิได้กินซี้นข้อยปีนี้ อันอีกากับอันนกกับอันนกนางนวลเนาะ งัวงามขายได้พอล้านว่าซั่น เศรษฐีหมื่นล้านเพิ่นว่า หัวแตหัวแตน ก็สิอ่านอวยเลย ไปหาเฮ็ดอาหารเช้ากินเด้ หิวกาแฟล่ะ ตั้งแต่เจ้ว่าสีปลาแดกขวกๆ รู้ยังว่า โอ๊ย โอ๊ย ลงแล้ว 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 ไปด่วนมารีบเด้ Sao Tum ก็ไปด่วนมารีบคือกัน มื้อนี้บ่ยืดเยื้อ พามาเบิ่งบรรยากาศฝนตกเลาะย้อยรินแจะๆ นี่ ผู้ใดมีผัวก็ควักกันเข้าบ่นอน สิจูบกัน สิทำรัก สิอะไรก็ว่าไปเนาะ ส่วน Sao Tum นี่ โอ้ย ว่าสะออนนะคะ ไอ้นางฝอยทองก็ฟังอยู่ ฟังอยู่ ว่าซั่นนะคะ เปีย เตรียมกล้องถ่ายรูปไว้ ว่าสิได้ไปเที่ยวเมืองนอกเมืองนา เอ้ย เจ้านาย ปฏิเสธการเดินทางของ Sao Tum มันคือศูนย์ปาน ศูนย์ฮึบๆ อยู่แล้ว เพีย กล้องอีกตัวหนึ่ง ลูกชาย Sao Tum เด้เป็นผู้เฮ็ดเชือกสะพายกล้อง สายสะพายกล้องเฮ็ดเอง คักบ่ เธอเก่งเด้เธอ ลูกชาย Sao Tum น่ะ บ่มีดอกผัว โอ้ย อย่าสะไปมีเจว่า ภาษาทำรักทำเอาเองก็ได้ตัว ห้อยให้ลูกชาย Sao Tum เฮ็ดมาให้ลูกชาย เธอบ่ห้อยไปทำงานมื้อนี้ บ่มีดอกผัวเจว่า ว่าอยากได้บ่ล่ะเจว่า ไปละ ไปหาเฮ็ดแนวกินละ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเด้อ ตื่นขึ้นมาก็มาสำรวจประชากร มาสำรวจพระ สำรวจเจ้า สำรวจกกไม้กกไหล สำรวจผัก สำรวจหญ้า มื้อนี้ Sao Tum หยุดอีกมื้อหนึ่ง เพราะว่าหัวหน้าเขียนจดหมายมาบอกว่า วันนี้เธออยู่บ้านอีกหนึ่งวันนะ เพราะว่าแขกมันจะมาพรุ่งนี้ว่าซั่น วันนี้แขกห้องไม่เต็มว่าซั่น พรุ่งนี้แขกเต็ม พรุ่งนี้ค่อยมาว่าซั่น มามื้ออื่น มื้อนี้ให้หยุดอีกมื้อหนึ่งว่าซั่น เอ้ย ว่าซั่น มาบอกจ่อๆ สิไปไสก็บ่ได้ไป บ่ได้ไปก็บ่เป็นหยัง ฝนตกก็สิอยู่เฮือนเนาะ ว่ายหน้าใส่ในครัว สิไปเฮ็ดแนวกินน่ะ บ่ได้ไปทำงานมื้อนี้ ลูกสะใภ้ วันนี้หัวหน้าบอกว่าไม่ต้องมาทำงาน เพราะว่าลูกค้าแขกมันไม่เต็มห้องเท่าไหร่ อาทิตย์หน้าแขกจะเต็มเนาะ มันมีเทศกาลภาพยนตร์ พวก กบว พวกอิหยังเขาสิมาตรวจสอบภาพยนตร์สิออกสายเนาะ ก็เลยบ่ได้ทำงานมื้อนี้ ก็เลยอยู่บ้าน สิไปเฮ็ดอาหารเช้า ก็จั่งพ้อกัน คันเห็นขึ้นก็สิไปหา คันบ่เห็นขึ้นก็นำก้นเท่านั้นล่ะ สิได้เฮ็ดเวียกก็ๆ แก๊กๆ อยู่ ขอบคุณอีสานเจว่า ขอบคุณลูกสะใภ้เด้อที่เข้ามาฟังไปเรื่อยๆ มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดงาน มื้ออื่นพุ้นละ เริ่มจากมื้ออื่นนี่ 6 วัน ไม่มีวันหยุดเลย 6 วันติดกัน เพราะว่าแขกมันมีอยู่สามสี่ห้องไปก็ ก็ไปแล้วก็กลับมาจั่งซี้นะ มีอยู่แล้วเวียกอื่นเฮ็ด แต่ว่าบ่เฮ็ดนะคะ พี่ตุ้มพี่หมื่นหมีทำได้ สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีหมีทำได้นะคะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ Sao Tum กำลังจะลงแล้วนั่นน่ะ Sao Tum หิวข้าวเนาะ หมีทำได้ บ้านเราก็เป็นเวลากี่โมงล่ะ บ่าย 2 โมง จะบ่าย 3 โมงแล้วเนาะ ของพี่ Sao Tum นี่ 8 โมงกับ 49 นาทีเนาะ ก็หิวข้าวแล้วหมีทำได้ Sao Tum ไม่มีร้านสะดวกซื้อหรือว่าร้านอาหารข้างเคียงพอที่จะไปเอาหยิบยื่นมากินได้เนาะ ตอนนี้ก็ต้องทำอาหารเช้ากิน แล้วก็ต้องทำกาแฟกินเองนะคะ อันหมีทำได้สวัสดีค่ะ จากแม่นางฝอยทองนะคะ แล้วก็ โอ้ย คุณยายขา คุณยายขา Sao Tum สวัสดีค่ะ ว่าซั่น พี่แม่นาง ว่าซั่นนะคะ หมีทำได้ว่าสวัสดีค่ะ คุณยายขา Sao Tum นั่น ได้ 22 นาทีแล้วเด้ สิลงแล้วเด้ มันฝนตกว่าสิ แม่นางฝอยทองนะคะ จากคุณยายขานะคะ สวัสดี แล้วก็เลิฟเลิฟ หัวใจสีแดงจึ่งขึ่งนะคะ Sao Tum สิลงอ่านอวยไปหาเฮ็ดแนวอยากแนวกิน แนวอาหารเช้าเนาะคุณยายขา เพราะว่า Sao Tum กินยา อันหลายขนาดเข้าไป มันต้องกินพร้อมมื้ออาหารนี่นะ มันก็เลทมาประมาณ 5-6 นาทีแล้ว Sao Tum ก็จำเป็นจะต้องไปทำอาหารให้เจ้าของกินซะก่อนนะคะ บายๆ มาพุ้นละจั่งว่ากัน ผู้ใดขึ้นผู้ใดลง ไปทันก็เบิ่ง ไปบ่ทันก็ย้อนหลังตั๊วเนาะ คุณยาย ว่าซั่นนะคะ จากเศรษฐีหมื่นล้านเนาะ ขอบคุณคุณยาย ขอบคุณเศรษฐีหมื่นล้าน ขอบคุณหมีทำได้ แล้วก็แม่นางฝอยทองนะคะ ลง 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 ว่าซั่น อย่ามาไล่เด้อ อย่ามาไล่เด้อ ผิดของนะคะ เตรียมตัวสิลงอยู่ งับคันไดก่อน อย่าสมาไล่ มันบ่แม่นแนว หมีทำได้ก็หัวเราะยิ้มมานะคะ น้องหมื่นล้าน เลิฟเลิฟเด้อ ว่าซั่นนะคะ ชูนิ้วแบบลักษณะว่าสัญลักษณ์ของรักนะ จุ๊บจุ๊บ จังสิบอก สวัสดี แล้วก็หัวใจสีแดงนะคะ เศรษฐีหมื่นล้านอย่ามาหาไล่กันแม่ล่ะ มันบ่แม่นแนวดอก คันละอารมณ์อ่อนคล้อยนี่ สามารถเฮ็ดให้ Sao Tum ว่าสิลงนั่นแหละ ห้วย สร้างเป็นแท้ มันเห็นบ่เครื่องบินเตรียมโตลง มันสถานการณ์มันลงบ่ได้ มันก็เซินอยู่จังซั่น แม่ย่ากับลูกสะใภ้มาอยู่ด้วยกันนี่เอง ว่าซั่น เออ สวัสดีค่ะ สีบาน เขากับลูกสะใภ้ก็พักหลังๆ มานี่ชักจะขึ้นหัวแม่ย่าแล้วนะ บอกลง ลง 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 ว่าซั่น <laughs> ลงก็ลงนะคะ พี่ Sao Tum ลง ลง ลงหรือยัง ลงละ ลงละ โดนลูกสะใภ้ไล่ละ ตอนนี้น่ะ ก็ค่อยพบกันใหม่โอกาสหน้าเมื่อมีลมหายใจเนาะ ขอบคุณและสวัสดีทุกคนเด้อนะคะ คนแรกยันคนสุดท้าย I love you พี่สีบานนะคะ คุณยายจ๋า เลิฟเลิฟนะคะ ขอบคุณทุกคนเด้อ บายบาย ไปละ ขาดลำไร